ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ไก่นิวโอลีนนะคะ เป็นไก่อบซอสเกาหลีค่ะ หน้าตาคล้ายๆกันรสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ มาค่ะมาเริ่มทำกันเลย ใช้ปีกไก่ครึ่งกิโล จะใช้เป็นโคนปีกหรือปีกไก่กลางก็ได้ค่ะ ปรุงเครื่องปรุงกันก่อนเลยนะคะ ใช้น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสพริกศรีราชา 1 ช้อนโต๊ะ รสชาติก็จะมีความเผ็ดนิดๆ ต่อไปก็เป็นซอสเกาหลีค่ะ หรือซอสโคชูจัง เดี๋ยวนี้สะดวกแล้วค่ะ มีแบบซองเล็กๆขายที่เซเว่น ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ใส่ผงปรุงรส 1 ช้อนชา คนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นก็นำไก่ลงไปคลุก นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันพักไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วนำไปอบในกระทะกันได้เลยค่ะ วันนี้เรามีทั้งโคนปีกและปีกกลาง เรียงลงไปเลยค่ะให้เต็มกระทะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งแก้ว เทน้ำลงในอ่างผสม เพราะยังมีส่วนผสมติดค้างอยู่ ไอน้ำจะช่วยทำให้ไก่สุกและนุ่ม ปิดฝาแล้วอบไว้ประมาณ 10 นาที ตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ กลับด้านแล้วอบต่ออีกประมาณ 5-7 นาที อบจนแห้งตามที่เราต้องการแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ปีกไก่มีความนุ่มรสชาติอร่อยกำลังดี จะเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มหรือทานเล่นก็ได้นะคะ ไก่อบซอสเกาหลีทำไม่ยากเลยค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ